รถสีขาวติดฟิล์มใสกันรอยไปเนี่ยจะเหลืองไหมนะครับข้อมูลต่อไปนี้นะครับและคำตอบต่อไปนี้เนี่ยเจ้าของรถทุกท่านนะครับควรที่จะต้องรู้ก่อนตัดสินใจติดฟิล์มใสกันรอยนะครับรถสีขาวนะครับก็ถือว่าเป็นสียอดนิยมนะครับในการเลือกใช้นะครับเพราะว่าเป็นสีที่ดูสะอาดเรียบหรูดูแพงนะฮะเป็นที่นิยมอยู่ทุกยุคทุกสมัยแต่หลายคนที่ต้องการจะดูแลรถและรักรถเนี่ยก็อยากให้รถขาวสวยเงาวับอยู่เสมอนะครับก็เลยสงสัยว่าถ้าติดฟิล์มใสกันรอยรถยนต์ไปแล้วเนี่ยจะเหลืองในอนาคตหรือไม่นะครับ รถสีขาวก็เป็นสียอดนิยมนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะออกรถนะครับเนื่องจากว่ารถสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ดูดีสะอาดเรียบหรูดูแพงนะครับเป็นที่นิยมมาทุกยุคทุกสมัยแหละแต่หลายคนที่รักรถต้องการดูแลรถก็อยากให้รถสวยเงางามอยู่เสมอก็อาจจะสงสัยว่าถ้าติดฟิล์มใสกันรอยไปแล้วเนี่ยในอนาคตฟิล์มใสกันรอยจะเหลืองหรือไม่นะครับคำตอบก็คือมีโอกาสเหลืองแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมันไม่ได้เหลืองทันทีนะครับและไม่ได้ทำให้รถสีหม่นหมองในระยะสั้นๆแน่นอนนะครับสิ่งที่ควรเข้าใจคือทุกฟิล์มใสกันรอยทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะฮะมีโอกาสเหลืองได้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพคุณสมบัติของฟิล์มใสกันรอยรถยนต์เนี่ยและสภาพแวดล้อมที่รถของคุณเนี่ยต้องเผชิญอยู่ในแต่ละวันนะครับ ทำไมฟิล์มใสกันรอยถึงเปลี่ยนสีนะครับก็คุณภาพของฟิล์มนะครับฟิล์มใสกันรอยที่คุณภาพดีเนี่ยก็จะใช้วัสดุที่ผ่านการทดสอบว่าทนต่อ ยู วี และมีค่าความเหลืองหรือ yellowing นี่นะฮะที่ต่ำนะครับยิ่งฟิล์มคุณภาพสูงๆเนี่ยก็ยิ่งให้ความใสได้ยาวนานมากขึ้นครับแสงแดดได้อุณหภูมินะฮะแดดเมืองไทยเนี่ยก็ร้อนแรงกว่าหลายประเทศนะครับฟิล์มที่โดนแดดจัดๆทุกวันเนี่ยก็ย่อมมีโอกาสเปลี่ยนสีได้เร็วกว่านะครับยิ่งรถจอดตากแดดกลางแจ้งเป็นประจำนะครับก็ยิ่งจะต้องเลือกฟิล์มที่ทนต่อ ยู วี ได้ดีจริงๆครับแล้วจะป้องกันไม่ให้ฟิล์มเหลืองเร็วได้อย่างไรสิ่งที่สำคัญนะครับเลือกใช้ฟิล์มที่มีคุณภาพและติดตั้งกับร้านที่ไว้ใจได้นะครับเพราะช่างผู้ชำนาญเนี่ยจะรู้วิธีดูแลพื้นผิวของรถก่อนติดตั้งนะครับและแนะนำซีรีส์ฟิล์มเนี่ยที่เหมาะสมกับสีรถและลักษณะการใช้งานของลูกค้าเนี่ยได้ตรงจุดที่สุดนะครับไม่มีฟิล์มใสกันรอยตัวไหนนะครับบนโลกใบนี้นะที่จะไม่เหลืองเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเหลืองเร็วหรือเหลืองช้าแค่นั้นเองครับก็เหมือนเวลาที่เราตากแดดนานๆนะครับไปทะเลสีผิวเราก็จะเข้มขึ้นนะฮะฟิล์มใสกันรอยก็เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้งานในสภาพอากาศที่เป็นแบบไหนจอดตากแดดบ่อยๆหรือเปล่านะครับดังนั้นนะครับจะเอาผลทดสอบฟิล์มใสกันรอยของต่างประเทศเนี่ยมาเปรียบเทียบกับการใช้งานฟิล์มใสกันรอยรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะสภาพอากาศที่ต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงแดดความร้อนหรือมลภาวะต่างๆนะครับรถสีขาวติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยฟิล์มจะเหลืองไหมนะฮะตอบได้เลยนะครับว่าเหลืองแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเหลืองช้าหรือเหลืองเร็วแค่นั้นเองนะครับก็ควรเลือกฟิล์มที่มีคุณภาพนะครับและตอบโจทย์กับการใช้งานแค่นั้นเองนะครับควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ เพื่อเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับสีรถและการใช้งานของคุณให้ได้มากที่สุดครับ การติดฟิล์มใสกันรอยราคาถูกจากแหล่งที่ไม่มีมาตรฐานนะครับ อาจจะดูคุ้มค่าในช่วงแรกนะครับ แต่เมื่อเจอกับปัญหาเหลืองง่าย ไม่ทนแดด ไม่ทน ยู วี อย่างเงี้ย หรือหลุดลอกเร็วนะครับ กลับทำให้ต้องเสียค่าซ่อมหรือติดใหม่เนี่ยในระยะยาวนะฮะ P Care ยินดีให้คำปรึกษาก่อนติดตั้ง พร้อมแนะนำซีรีส์ฟิล์มให้เหมาะสมกับสีรถ และการใช้งานของลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับ